น้ำเกลือได้พี่น้องเอ้ย
โอ้มีน้ำเกลือ
ได้ เห็นว่าเนาะ
น้ำลายเหี้ย ยั่วยั่วยั่ว
จะมาเฮียบ่ได้กินมันก็ให้บางสิ่ง
<laughs>
ต้นหนักเออ
นี่
เฮ็ดให้คลิปบ่
มื้อนี้มาพอกับสองนาลีสาวตะโอยนี่ก็เป็นคลิปแรกแหกมาน
คลิปแรกของน้องสาว
เปิดช่อง YouTube ใหม่ เป็นจะได้กะฝาก
เปิด
เอฟ ซี ของไอ้ตุ๊กแล้วก็ เป็นกำลังใจให้นาลีแน่
ฝาก เอฟ ซี และบ่ว่าจะเป็นทางภายในและก็ต่างประเทศน้องสาวหากระตั้งซองใหม่เนาะก็คือซอง นาลีสาวตะโอ้ยเนาะเออก็เป็นซองที่สองซองทวีนั่นแม่นซองสาวน้อยเพิ่นอันนี้ก็น้องสาวเนาะก็ ถือเพิ่นก็มักแน่ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอเนาะบ่ตุกก็ได้ซักส่วนเนาะก็ขึ้นกับพรสวรรค์ของน้องแหละน้องมักก็เลยอยากเฮ็ดนะก็เลยได้พาเพิ่นไปซื้ออุปกรณ์ก็หลักๆเลยก็คือโทรศัพท์นั่นแหละเริ่มต้นแรกๆนะ
อยากลองเฮ็ด เมื่อวานนี้เนาะ
เออไปซื้อมาใหม่ๆใหม่ๆมันมากเนาะ
เดี๋ยวตัว
ดาวเอา
ดาว
<laughs> ดาวเนาะ
ตอนตอนตอนไปซื้อโทรศัพท์ฝากไปติดตามส่งซะหน่อยเพิ่นสิอัพลงให้เบิ่งเพราะว่า
เออเพิ่นจะมีวิดีโอให้เบิ่งดอกในการไปถ่ายคลิปนะเนาะ
เพราะว่านาลีบ่ทันซื้อเด้กำลังซื้อ
อันนี้ก็เป็นถ้าสิว่าก็คลิปแรกคลิปทำอิฐเปิดซองใหม่เนาะก็ฝากเนื้อฝากตัวนำ เอฟ ซี นั่นแหละเอ่อที่เข้ามาติดตามรับชมนั่นแหละเนาะก็เข้าไปกดติดตาม ช่องของเพิ่นเนาะเพื่อว่าให้เพิ่นมีกำลังใจ
ตั้งแล้วบ่ส่ง
ได้เฮ็ดคลิปเนาะ
ฝากเลย
ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆแบบจังซี่แหละออกมาเนาะก็สิเฮ็ดคลิปสายสายเพิ่นนี่สิเป็นเฮ็ดคลิปจังไดคลิปทั่วไปบ่
อ่าคลิปทั่วไปชีวิตประจำวัน
เอ่อชีวิตประจำวันของน้องสาวเพิ่นเองเนาะเอ่อกับเพิ่นก็
แม่น บางครั้งได้
ชี
ไปอันนั้นไปลินไปเที่ยวก็สิอัพลงให้เบิ่งหรือว่า
ชีวิตประจำวันสาวตะโอ้ย
เอ่อ
บางมื้อก็ เฮ็ดกินก็อัพให้ให้เบิ่งไปลินไปเที่ยวก็แถวชนบททางเองหั้นแหละเพราะว่านาลีก็พื้นฐานก็เป็นคนตะโอยอยู่แล้วก็คลิปหลักๆก็คือสิได้ถ่ายแต่อยู่แถวตะโอยกับเมืองนอกหั้นแหละ
เพิ่น นั่นแหละ
ตัวใดบ่เข้าใจก็ได้ขึ้นมาหาอ้ายเพิ่นอ้ายใหญ่
หลักๆเลยก็เป็นตัวเพิ่นเองนั่นแหละพรสวรรค์อยู่กับตัวเพิ่นเองเนาะมีสิ่งใดที่ว่ามันผิดพลาดบ่ว่าจะเป็นคำเว้าหรือว่าการกระทำนั่นนี่ก็ฝาก
แม่ เนาะ
เอฟ ซี นั่นแหละเนาะแต่ละคนตำหนิติชมน้องสาวได้เนาะเพื่อให้น้องสาวนี้ได้นำเอาความรู้นั้นไปปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเก่า
ปรับปรุง
เนาะเอาให้น้องสาวเพิ่นไปตำบักต้องให้เบาตุกกินก่อนมื้อนี้
เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่ารสชาติอันตำหมักตองเมืองนองกับตะโอยนี่สิคือกันบ่หรือว่า
<laughs> เออ
ตำหมักตองทางอันฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศอันสิคือกันบ่หรือต่างกันเดี๋ยวเราไปกระปื้อกระปื้อ
กระปื้ออะไรกระปื้อ
อ่า น้องสาวเพิ่นมาเบิ่งน้องสาว <laughs> นาลี กำลังตำบักต้อง
ตำหมักตองเด้อ
อืม
อะไรกระปื้อ
พอ
กะไรกระปื้อกะไรกระปื้อ
มีหยังก็กระไรกระปืน
กระท่อนมากระท่อนหรือว่ามักตองนี่แหละแม่นบ่ป่ะ
เอ อ
สาวเอิ้นมากระปื้อเนาะ
ภาษาของจีนแล้วกระ
แต่ว่า
ไหลตะละปื้อ
แต่ว่ามันมันมีได้อยู่ป่าเฮาบ่ได้ปลูกแต่ว่ามันหมากน้อยตัว
ไม่ซื้อเอาบ่เรือจังได
ตัวนี้บ่เอาอยู่สวน
โอ
แต่ว่าเฮาปลูกเอาตัวนี้บ่ได้แม่นอันเกิดเองแต่ว่าอยู่ตะโอยหั่นเกิดเองแต่ผู้แต่พา
้ อืม โอ้เพิ่นได้ใส่กระปูเลยท่านผู้ชม
เสียน้ำเกลือได้พี่น้องเอ้ย
โอ้มีน้ำเกลือ เกลือแล้วเนาะใส่น้ำ เปิดน้ำใส่นี่ อ๋อ อ๋อมันก็ขาวสะอาด
ลอง
อยู่บ้านเฮาได้จังมีแบบนี้เนาะ
แม่นแล้วกระปูกับธรรมศาสตร์ได้บ่แม่นกระปูทะเลได้
คัน กระปูธรรมชาติบ่แม่นกระปู เย
แกะออก้ นี่ก็ฮอดขั้นตอนการตำแล้วเนาะ
มาเบิ่ง อืมมีหยังแน่นี่
เกียมตำได้บัดนี้ อันนี้มะเขือนี่ก็เก็บเอง
เพชรอยู่สวนเนาะ
กับมือ แม่ปลูก บ่ได้อันบ่ได้ซื้อเนาะ
เตี้ยวแม่นบ่เพชรนี่
เตียว
สาวเจ้า เสพดากกันเลยทีเดียวพี่น้อง มา
ไป เครือก็บ่ได้ซื้อ
เก็บไปอยู่สวน
เก็บเอาเอง
ปลูกตามธรรมชาติ
แม่ซื้อแต่
ไปเลยหมดเลยบ่หลายเออ
หมดเลยบ่อยากบ่แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ คลิปแรกแห้งมาตำตำมันต้องยั่วๆ น้องนาลีเป็นเฮ็ด
สมมุติว่าบ่เฮ็ดคลิปนี่ก็ตำกินเองเลยนี่เนาะไว้ตุก
เออลองก่อน
จักสิแซ่บจักสินัวบ่เนาะ
ปลาเด้อยู่ไทยเอิ้นปลาร้า ภาษาตะโอยเอิ้นหยัง
ภาษาตะโอยเอิ้นว่า เสียปัญชุ
เสียบันโซ
แม่น
โอ้บันโซละปลาเด้ เสียละปลาเนาะ
ที่จริงที่จริงแม่น ป้าเป็นตาแซ่บได้ตุก
โอ้สีสันสุดยอดเลย
<laughs> เห็นว่าเนาะ
น้ำลายเหี่ย
แบบแบบ เคยเคยตำขาย บัดนี้ลองมาตำกินเองสิเป็นอันใด ตำให้แต่คนอื่นกินเนาะแต่เก่า <laughs> เดี๋ยวจะใส่ผักขมิ้นด้วย
เป็นไง
นัวดิ เป็นน้ำปลาแดกมันจ้ะหรือเป็นน้ำคนตำ
น่า
และยั่วๆ
ชวด พอสีสันมาทันทีเลย
หอมอยู่บ่
กินเยอะๆยั่วๆยั่วๆ
เป็นเฮียบ่ได้กิน
สีสันสุดยอดเลย ครบสูตร ครบสูตรครบสูตร
ป้าเถอะ ก็เป็นตะกินอยู่เนาะ
อืม
ถ้าอย่างนี้เฮาสิบ่อันนั้นหยวกลายเพราะว่ายานมันยุบและยานมันบ่แซ่บแบบนี้แล้วเนาะพอดีหอมๆ
จวด จางวะ
จางจางเผ็ด
อย่าเผาตีอย่าเผาเผา
เอาเอาเลย ตำมักต้อง
แล้วแหละ มาแต่ไรตุ๊ก
เอากินกิน
ค่ะจับคลิป
กินแล้วนะอาจจะกินได้คือกัน จังสิ มีผักสะแงงหน่อยหนึงกระปู
พอกินอยู่เนาะ
อืม
คือตะอวย
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
คือมานั่งกิน
อืม ส่วงกับบะ
อะไรบ่กินบ่
อ่ะ
จะเยอะเด้อ กินส้ม
กำลังเอ
กิน้น้ำกัน
ยจะเยอะเยอะ
ไอ้ไอ้เอื้อยกินส้ม
เบิ่งหน้าตาใกล้ๆเบิ่งสีสันก็ยังเป็นตาแซ่บแล้ว
กระปูกระปู เรียง
เอาเรื่อง
กินเรียงก่อน
เอาค่อยๆตักเต็มคำมึงดู
เอาเยอะๆเลย เอาสองอันซะ กินแบบให้มัน เริ่มโลกไปเลย
อ่ะ อืม
อืม
ยังแต่ก็แล้วเนาะลัง
อืมเรียง
กับประตู
ใส่แต่นางก่อนเลยครับ
เออยังแต่ตะนางกับเทแล้วก็ปู
เทพื้น
ประตูแล้วก็แล้วเนาะ
บ่คิดว่าตัวเองสิจำ
เอาเฮ็ดเลย จัดการ แซ่บแซ่บครั้งแรกได้กิน ตำหมกต้องฝีมือน้องนาลี จุดจวด
จวดๆบ่เข้มบ่เจ
ไม่ใช่อัน มาเผ็ดแห้งนะคะ
เผ็ดห้าวป่ะ
ไม่เสิร์ฟค่ะ
มื้อหน้า มื้อหน้าใส่มะเขือแห้งบ่
ตาทอง
หอมกำลัง
กำลัง
หืม
เยี่ยม
อิ่มบ่ลังกินข้าวมื้อนี้
ยอด
เยี่ยม
ข้าวเบิด
สุดยอด
เยี่ยมไหมละ
เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> ว่าได้
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
จำเลยจะหยอกคือ
ว่าจ่ายเหรอ
จะไหนเหรอเออ
เยี่ยมบ่เซียน
เยี่ยม
เบิ่ง
อืม เข้าใจเนาะ
เยี่ยมละแซ่บเนาะ
แซ่บแล้วเนาะเซียนซานาลีตำให้กิน
จะในผู้บ่าวไทยอยากมาซิมฝีมือสาวนาลีแล้ว
เยี่ยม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  อ่าสุภาพปองปองว่าเอ็ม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 มันแคบ
เอาใส่มันพูก่อน บาตุกบ่ได้กินแล้วมัน
กินแล้ว
ใช้เรียกว่างอนงอนงอน
กินกับกระปูนะเสื้อ
ชาวเวียดเขาไปอยากได้เนาะ แต่ทุกคน
อันนี้กระปูก็มี
นี่เด้ คือแบบนี้เลย
อืม
นัวค่ะ
กินกับเลี้ยงเหรอ
จานหนึ่งเรียงเยี่ยม
ใช่แล้ว
ไม่แน่คือจานนะ
อืม
ไม่แน่คือจานนะ
เยี่ยมเลยจ้ะ
เยี่ยม
น้ำมันบ่มีขาย
นี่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 กระปูเยี่ยม
หมด คักบ่แน่บ่มีอาซัง
อาซานะ
หั่นกระเผ็ดเด้ บ่ใส่ไว้มื้อนั้น
มื้อนั้นยังรอมากลางคืนตอนเช้ามามามื้อนี้
เมื่อวานที่ย่างอยู่มัน เอามาเขียนให้ฉันแสบมัน
มื้อนั้น
เอาเฮ็ดผู้นี้หากระตื่นนอนมาเนี่ย
จับจับเจ๊น้อย
สวงว่า
ยังหาวน้องงามๆอยู่
โอ้กระปูเบิดละเจน้อย
บวงไปนี่ใส่บวงตัวคาโบตะ
เอานี่นี่นี่
แซ่บหลาย
เยี่ยม
น้องสาวนาลี แซ่บบอก
แซ่บเบอร์แซ่บเบอร์
แบบบ้านๆ
กินอยู่เที่ยงให้เที่ยงหน้ากินอยู่สวน
กินอยู่สวนนะพี่น้อง ลืมบอก ลืมบอก ลืมบอกท่านผู้ชมว่าเราอยู่อันนั้นอยู่สวน
เอาเลยมั้ย มีชวนก่อนก็ก่อนละ
บ่ได้อยู่เรือนอิหยัง
เอาดังๆแน่ อายบ่
<laughs> บ่ลืมบอกท่านผู้ชมว่าเฮาหั่นตำอยู่สวนบ่ได้ตำอยู่เรือน
<laughs> ตามกินอยู่สวน
ไปตีลงก่อนก็บ่ได้
อ่ะก็แปลภาษาเราถึงกันจะยก
น้ำก้อนอยู่เทิงหานหมดเด้
จะยกตัวโล
จ่ายเยาะ
จะยกตัวโล
จะโยโตโร
โตโร
อืม
กินสมอยู่สวนมื้อนี้
กินส้มอยู่สวนโตโรหรือสวนบ่
โรหันแปลว่าสวน
อืม
เนาะแต่ปากว่าค่ะ เว้าแต่น้อย
อืม
ข้าวใหญ่นี่แหละเดี๋ยวเว้าภาษาลาวนี่ภาษาอัน
อากาศก็เย็นเนาะอยู่นี่เนาะ
บรรยากาศเป็น
มื้อหน้าตำมะฮุ่งน่ะลีนี่นี่ต้นมะฮุ่ง
เออเป็นห่วงอะไรเนาะ
ติดเตี้ยนี่น้อยนี่อยู่ทางหลังนี่
อากาศเย็นก็กยาน
อะไรลงเพลงมาถามอะไรอะไร
ทำไมนะลี
แม่นแล้ว
อากาศเย็นก็กยานลมเลาะกยานพัดลางเอ้ยจะงานเลย
มะฮุ่งนี่ หนึ่งไม่เท่ากำลังเฮ็ดพิซซ่านี่ <laughs> ให้ขนมเบ่ง มื้อวันศีลวันพระ
ข้าวเงินจะมาเบ็ดเน
เนาะ
อืม
อะ
ไม่เท่าว่าในภาษาอันนะ มังกร
ยะ
เขา
ยะ
บอกบอก
ยะ
อันนั้นได้สาบบ่นี่
ยะโน
ยะ
บัดตะ
ไม่เท่าหัน
ตะโอ้ยเด้
ยะโนเหรอไม่เท่า
ยาโน่บ่
วันโนวันโน
ตะโอยหันไม่เท่า
วันโนมันเท้า
ไม่เท่าคือแบบไอ้น้อยเอิญไม่เท่าก็ต่างคือแบบไอ้ตุ๊กเอิญไม่เท่าก็ต่างใส่คำศัพท์ค่ะ
อืม
อันนั้นนี่
คือไม่เท่าสู้
อ้าวเว้า
วาโน
อืม
ถามแล้วองค์จะว่าไง
วาโนไม่บิตัวน่ะเบิดอ่ะ
บิกงาเอ้ย
เออ
นอนนี่บ่
นั่งแล้ว
อืม
โอเค
ว่า
นะ
น้ำไม่บิดตัวน่ะ
น่ะคือ
บ่คันกับบิดยังไม่ได้
ที่ได้
แต่เบอร์ใครทำ
อืม
ไม่ก็ให้วันสิ
บอกเอ้ย
อันนี้ก็
บอกเอ้ยบอยมันหนักยะตั้งแรงก็ บอยแกะปอกแกะด้วย
มันมาดัดบองเด้อ
ไม่บ่ช่วยแกะด้วยนะเกย
บาย
แกะด้วยแกะเป็ดเลยบอยจุดปอกอะไรบอยโรเลย
ลากบิดตัวต่อ
อยาก ลังบอยอยาก
มาไปถ่ายคลิปอยู่สวนลุงอีกอะไร แต่บรรยายฮะ
บอยมันกลัว
มาท่านผู้ชม
นะ
กินตามมักต้อง <laughs> ฝีมือน้องสาว
สัมถ่ายเนาะไปตุก
น้ำพาย เมื่อกี้ข้าจับกล้องของเขา เป็นไง
มาสองไอ้เนาะ
โอ้แซ่บแซ่บ ผู้สาวตัวไว้ตามมากินแซ่บแซ่บ อืม สุดยอดเลย ช่วงนอนกับบ้าน
เรียบร้อย
เยี่ยม
เยี่ยมลือ
เยี่ยมลือ
อืม
เหมาะนาลีเหมาะนาลีก็
เยี่ยมลือ
อะหมออีแลนจะหน่อย
จ้าเยี่ยม
เยี่ยมลืออมนาลีกรอ
ดีเนาะ
เออ
จาเนี่ย
ได้เลยตุ๊กบอกได้เลยเนาะ
เยี่ยมเยี่ยม้
โอ
เยี่ยมเยี่ยม
ว่ายายตุ๊กได้ยังอีก
ย
มาเนี่ยเหมาะห่อตัวนอน
เออ
จะใส่ยังแน่อยู่นี่
น้องมันเลยก็
เราไปใส่เราเพิ่งว่ามาเนี่ยเหมาะห่อตัวนอ
ไม่เนาะไม่
ไม่เนี่ย ไม่เนี่ยเหมาะห่อตัวนอ
ไม่เนาะมาห่อตัวนอเนี่ย
เราไปใส่เราเพิ่งจะกระเป๋า
คือหยะคือหยะอะ
เดียว
คือหยะเตี้ยวหยะอะ
แรก
หยะอะไตหยะเสียนชุ
อืม
หยะเรียง
อย่าบ่อีกบ่
เออได้บ่อยได้
อ๋อ
บ่ได้ใส่ได้เกลือ
ไม่ใส่เกลือเนาะใส่ปลาแดกเนาะ
บ่ใส่ปลาแดกแล้วแล้ว
ปลาแดกมันเลยปะ โอเคนะท่านผู้ชมเอ่อสำหรับคลิปน้องสาวเนาะเดินทางมาฮอดนี่ก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วเนาะหรือว่าใกล้จะจบลงซำนี้เนาะก่อนจากกันไปเนาะท่านผู้ชมอย่าลืมอย่าพลาดเนาะกดติดตามช่องน้องนาลีสาวตะโอ้ยเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจขวัญและกำลังใจให้น้องสาวคนนี้เป็นเฮ็ดคลิปทำเอ็ดเนาะก็สิเขินๆในอายแน่นะก็มีผิดพลาดแน่เนาะก็ขอต้องขอโทษขออภัยก็สิให้น้องเพิ่นนี้ มีบทเรียนแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเทื่อละก้าวเทื่อละก้าวเนาะเออแล้วก็ มีหยังอยากบอกบ่ เอฟ ซี บ่เออเว้าเบิ่งบ่ต้องเขินบ่ต้องอายเว้าแบบธรรมดาเลย
มาฮอดนี่คลิปของนาลีก็ จบสิขอจบเพียงเท่านี้เนาะคลิปกินตำบักตอง
<laughs> เออตำบักต้อง
แต่ อยากฝากให้ทุกคน
เออ
ไปติดตามคลิปต่อไปหรือว่าคลิปหน้าของนาลี
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เออฝากกดเนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้นาลีได้ฮิตเฮ็ด
เฮ็ดคลิป
เฮ็ดคลิปใหม่ๆตัวได้อัน
เออออกมาเรื่อยๆ
บ่ถือบ่ต้องหรือว่าบ่เหมาะสมหยังก็ให้ให้ทุกคนคอมเมนต์ไว้เพื่อให้นาลีได้ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น
คอมเมนต์ เออคอมเมนต์ไว้เลย ปรับปรุงแก้ไขนี่ เออเอา
ขอขอบใจ
เออพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย